ทำอะไรอ่ะ
ดูเวลาไงว่าจะถ่ายคลิปกี่นาที
ก็เนี่ยถ่ายอยู่
ก็จะถ่ายกี่นาทีไงเออ
เออสวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกครับ
สวัสดีครับผมสเตฟานครับ
วันนี้เรามา เลือกเฮ้ยเราไม่เราจะมาทำอาหารกัน วันนี้ผมได้เนื้ออูฐมาจากอียิปต์รู้จักอียิปต์ไหมอียิปต์ไอสัตว์มึงเป็นฮิปปี้อะ
กูเป็นนี่เว้ย
อะไรวะ
แจ็คกี้โอเมีย เจ เอฟ เค เฮีย
อ้าววันนี้นะครับ ผมสั่งเนื้ออูฐมาจากอียิปต์
ว้าวทำไมมึงต้องอียิปต์
อียิปต์มึงจะได้ตื่นเต้นไงเหี้ย
โอ้อียิปต์เหรอโอ้
เออ ต้องอย่างนี้อ่ะผมเอามาตั้งแต่วันพุธและวันนี้วันเสาร์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในนี้
เสียละ
เออมันจะเน่าหรือเปล่าวะ
แช่ตู้เย็นปะ
อันนี้เขาแพ็คมาให้นะเราก็แช่แช่ตู้เย็นตลอดนี่เขาแพ็คมาให้จากอียิปต์เลย
นี่ปักเทียนนี่ Happy Birthday ได้เลย
เออแม่งเหมือนเค้กเลยนะเขาแพ็คมาให้แบบนี้นะครับเรามาดูกันว่าเนื้ออียิปต์มันจะเป็นยังไง
เปิดมาไม่เป็นหัวอูฐ
เนื้ออูฐเขาบอกว่าเป็นเนื้อสันคอทำเค้กเลยว่ะ
เปิดมามีแต่โฟมเขาหลอกมึงละ
อ้าวนี่นี่นี่แพ็คมาแบบนี้เลยดูซิเป็นยังไงนี่กูนึกว่าไก่ห้าดาวไอ้เหี้ย
อกไก่ฮะ
อ๋อมีมันด้วยนี่นี่เป็นเนื้อสันคอมันนะครับ
มีมึงด้วย
<laughs> มุกเหี้ยอะไรเฮ้ยดมดิก็ไม่ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะก็คล้ายๆเนื้องัวนี่แถมมันมันมา
อืมเอาไว้หมูกระทะ
นี่เป็นเนื้ออูฐนะครับผมซื้อมาจากที่นู่นนี่กิโลละสามร้อยบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสั่งซื้อมา
ไม่มีใครเอาแล้ว
ก็ไม่รู้โอ้สามกิโล
เนื้อมันลุ่ยอ่ะ
ก็ไม่รู้หรอกเขาหั่นมาคนละชิ้นนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำดูว่าเนื้ออูฐวันนี้เราจะทำอะไรดีระหว่างอาหารฝรั่งอาหารไทยใครชนะก็ทำโทษคนแพ้แล้วกัน
ติดติดคุกไปแล้ว
ใคร
ไซสนะ
ไม่ใช่
อ๋อ
นั่นไม่เกี่ยวไปลุยมา
อ่ะโอเคอย่างแรกเลยนะ
อันนี้ของมึงเอาก้อนนี้ไปกูเอาก้อนนี้
ได้แต่ตอนนี้มันแข็งมาเห็นป่ะ
แข็ง
แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันสกปรกเปล่าเราไม่รู้ไง
อืม
เดี๋ยวแช่น้ำเกลือสักพักหนึ่ง
อ่ะหั่นแล้วก็แช่ใช่ไหม
ใช่
โอเคอันนี้จะทำอะไร
ทำสเต็ก
สเต็ก
โอ้โหที่โคตรแข็งเลย
ของผมจะทำแกงไทยแกงอะไรดีวะแกงพริกขี้หนูสวนแล้วกันเออแกงโบราณโบราณหน่อยอ่ะผมก็จะหั่นเป็น เนื้อเฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ตกใจสัตว์ ผมหั่นเป็นเนื้อ เนื้อแกงแล้วกันมันเยอะว่ะ
ไม่แต่เนื้อแบบนี้ดีนะดูดิมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนหินอ่อนอะ
เออ
ลายมันมันอยู่ข้างในเยอะ
มันเหมือนเนื้องัวเลยนะ
งัวเหี้ยอะไรวัว
วัว
เนี่ย
คล้ายๆมันออก
อย่างเงี้ยถือว่าดีแต่นี่มันมีเอ็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยดี
แต่นี้อันนี้มันออกชมพูชมพูอ่ะเนี่ยดูดิ
อืม เด็กอยู่ไง
<laughs> อูฐมีเด็กด้วยไอ้เหี้ยตัวเบ้อเร่อเลยนะอูฐนี่แม่งน้องๆม้าเปล่าวะ จริงๆอยากทำแดดเดียวเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าอยากกินแกง
อืม ตัดมันออกก่อน เพราะว่าอันนี้เนื้อมันมันเยอะแล้วเราไม่จำเป็นต้องเก็บมันนี่ทำรสชาติ
อืม มีดแม่งคมดีเว้ย
นี่แม่งคมสัตว์ ตัดเอ็น แต่จริงๆเนื้อแบบนี้เอาไว้ทำพวกแกงสตูหรืออะไรเงี้ยดีนะ
ก็ต้องเปื่อยหน่อย
ใช่เพราะว่ามัน มันไม่ได้มาเป็นชิ้นแบบ
อ๋อ ไป
มา แล้วก็น้ำมันนิดเดียวทาอย่างเงี้ย คือที่ทาแค่ไม่อยากให้มัน เราใส่เครื่องเทศเยอะไม่อยากให้มันติด รอให้ร้อนสุดๆเลย แต่สไปร์รอ ติดต่อสปอนเซอร์ได้ที่ ลายส้มขึ้นเลย ต้องรอให้มันร้อนร้อนจริงๆอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยร้อนมาก เห็นปะ ยังไม่ร้อน อืมเดี๋ยวร้อนละโอเค
เนื้อมันดูยุ่ยๆดีนะ
เนี่ยมันเหมือนอูฐไงพอมันเดินอ่ะอูฐมันตัวมันยุ่ยๆเห็นป่ะ
ย้วยๆอ่ะ
เออ
ไฟไม่แรงเลยอ่ะ
ไม่มันต้องแรงมากๆ
อ๋อ
เพราะเราต้องการให้ข้างนอกมันกรอบเกรียม
ข้างในเป็นมีเดียม
ข้างในเป็นมีเดียมแต่ว่าจริงๆผม ผมไม่ค่อยอยากจะมีเดียมมากเพราะเราไม่รู้ว่าเนื้ออูฐมันกินมีเดียมได้เปล่าไง
ก็ไม่รู้เลย
อย่างเนื้อหมูเงี้ยกินไม่ได้
อ่าใช่เพราะว่ามันมีพยาธิตัวตืดเยอะ
ได้ จริงๆต้องร้อนกว่านี้แต่ไม่เป็นไร
โอ้ยสัตว์นี่มันอูฐนิโกชัดๆ ลม อ่ะ แล้วรวนรวนเราก็ใส่น้ำเข้าไปหน่อยนะครับ รวนรวนเนื้อแล้วก็ ใบมะกรูด นี่ครับ มันจะได้ช่วยดับกลิ่นได้ด้วยใช้สมุนไพรไทยในการดับกลิ่น เฮ้ย อาหารฝรั่งจริงปะเนี่ยหรืออาหารนิโกวะ
จริง
อีเหี้ยยังกระทานนะ
อ้าวเราให้มันเกรียมข้างนอก
นี่เราก็เริ่มได้ที่แล้วล่ะเพราะว่า เนื้ออูฐมันก็ สุกแล้ว แล้วก็คลุกกับ เอ่อใบมะกรูดแล้วก็เกลือก็
อ๋อได้
น่าจะได้แล้วนะครับก็นี่ ก็เริ่มรวนแล้วล่ะผมรวนก่อนอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็เอาออกมาพักไว้
นะครับ ว้าว
แบบแดกแล้วรวนเนี่ย ก็เหนียวนะเหนียวหน่อยนะเหนียวนะ
เหนียว
อืม ทำอะไรฮะ
เราก็เอาเนยลงไปใส่
รวมเขาเรียกอะไรรวม รวมรวม
ไม่รู้แม่งเรียกอะไรเหมือนกันอะ
วิธีอย่างเงี้ย
มันเรียกอะไรวะ
ฮะ
มันเรียกมันมันมันเรียกว่าอะไร
วิธีการรวมหรือโฟมอะไรสักอย่างกูไม่รู้หรอกกูไม่รู้ทุกเรื่องหรอกเว้ย จริง
ไม่มีใครใส่ร้ายมึงเลย
กูกูแค่บอก กูไม่รู้ทุกเรื่องหรอกเว้ยเดี๋ยวมีคอมเมนต์กูส้นตีนมาอีก
แม่งรู้ทุกเรื่องอ่ะ
เออกูแม่งรู้ทุกเรื่องจริงแต่แม่งไม่รู้ทุกเรื่องเหมือนทุกคนหรอกไอ้สัตว์ กูพูดอะไรวะกูงง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ โอ้ง่ายมากเลยกูยังไม่ถึงไหนเลย
แต่ตอนนี้ตอนที่สำคัญที่สุดไอ้ที่มันดำอย่างเงี้ยนี่มันคือ
ไม่ อืม
เพราะว่าเราใส่เครื่องเทศเข้าไป
อ่า
เกาะไอ้ข้างตรงนั้นเนื้อมันไม่เป็นไรเพราะข้างในมันอะไรนี่อยู่แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะ
อ่า อืม
อย่างนี้เสร็จปั๊บอย่าเพิ่งเอาไปกัดกินเราต้องทิ้งไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีก่อน
เพราะอะไร
เพราะว่าเนื้อพอทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมันแบบมันกำลังร้อนไหม้อยู่ข้างในใช่ไหม
อืม
ต้องให้มันคลายก่อนตอนนี้มันเกร็งอยู่ไงไม่งั้นเนื้อมันจะ
อ๋อ
เนื้อมันจะเหนียวเราให้เราให้มันปล่อยทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบยี่สิบห้านาทีสิบเอ้ยสิบห้านาที
เออ เหมือนแขนมึงเลยอ่ะ
อะไรวะ
ที่อยากแดกอ่ะ
อันนี้ ลาว
เห็นกูทำมั่งแล้วอยากทำเหรอ
เออ
นี่เสร็จแล้วคือรอแดกได้เลย
เราแดกได้เลย
อ่ะจานมาใส่ อ่ะตอนนี้เราก็ได้อูฐรวนมาแล้วนะครับก็แอบชิมสักหนึ่งชิ้น อืมไม่คาว เนื้อมันจะประมาณแบบ แต่เหนียว เนื้อเหนียวนะ ไม่คาวแล้วแหละเพราะว่าผมใช้ใบมะกรูดดับกลิ่นไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำแกงแล้วนะครับวันนี้ผมจะทำแกงไทยๆเป็นแกงพริกขี้หนู แกงพริกขี้หนูเนี่ยอันดับแรกเลยก็ต้องเอากะทิมา ให้มันแตกมันก่อนนะครับ ฝรั่งจะมาดูทำไมครับ อยากกินแกงไหม อยากอะชอบกินแกงไทยไหม
ก็
กะหรี่ไทย
ก็
ทำไมอ่ะ กินกะหรี่ฮ่องกงกะหรี่จีนกะหรี่เวียดนาม
มันผิดกฎหมายบ้านเรา
อะไรกินแกงไอ้เหี้ยกินอะไรวะ
ผมไม่ชอบผมชอบกิน
เออ
มัสมั่น
นี่ต้องให้มันแตกมันเนี่ย
กะหรี่ญี่ปุ่นผมชอบ อร่อย
กูก็ชอบ
เอาไหม
นั่งขาวดิ
ไม่ใช่ดิ โคโค่
อ้าวแกงแกงพริกขี้หนูของผมนะครับผมจะใส่พริกแกงสองชนิดก็คือเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับไปหนึ่งช้อนพอ
ได้กับพริกแกงอะไรหวานเหรอ
พริกแกงเผ็ดกับพริกแกงเขียวหวาน
อ๋อ
นะผมจะใส่คู่กันใช่
จะได้หอมใช่ไหม
ก็ใส่คู่กันสีจะสวยด้วยนะครับเราก็ต้องมาผัดผัดให้มันแตกมัน ให้มันแบบ มีกลิ่นมันตีออกมามันจะได้จามฮัดเชยวัดเซยได้เฮ้ย เอาดิอ่ะเดี๋ยวอยู่เฉยๆนะอย่าไปไหน ดูนะฮะว่าแกงไทยจะทำให้ฝรั่งเขาจะ จามได้ไหม ก็ให้มัน
ให้มันอะไร
แตกมัน
อ๋อ
แตกมันกับ เครื่องแกงแล้วก็กะทินะครับ แน่นี่คือเอกลักษณ์ของแกงไทย มันต้องมีกลิ่นมีเครื่องแกงพริกแกง
กะทิเหรอ แต่ผมชอบนะพริกแกงเนี่ย
กลิ่นหอมไหมหอมไหม
หอมหอมหอม
ฉุนไหมเนี่ย
แค่นี้กินกับข้าวผมก็กินได้แล้ว
เฮ้ย
จริง
พึ่งดิใจเย็นๆอ่ะในเมื่อชอบเดี๋ยวผมเพิ่มให้หน่อย
แกงเขียวหวานเนี่ย
พริกแกงเขียวหวานใช่อันนี้ที่ของผมทำทำเองด้วยนะที่ร้าน
เชื่อไหมไอ้แกงโปรดผมเลยนะไหม
อะไรนะ
แกงเขียวหวานเนี่ย
แกงโปรด
เออ
ทำไมอ่ะชอบเหรอ
ชอบ
น่าเห็นไหม
นี่ไง
บอกแล้วว่าต้องมา พริกแกงไทยไม่ธรรมดานะครับ อ่ะต่อไปก็ผมก็จะเอา เนื้ออูฐ ลงไป ลวนคั่วกับ พริกแกงเลยนะครับ นี่
น่ากินนะ
ใส่ลงไป อ้าวอ้าวตากล้องไปแล้วหนึ่งบอกแล้วว่าแกงไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ
แต่กล้องไปแล้ว
นี่ เฮ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูไอ้สัส เหี้ย เบาไฟหน่อย
วันไหนคัดจมูกมาไม่ทำแกงไทยแดกดีกว่า
อืม อืม นี่เราก็จะ ผัดให้มันเข้าเนื้อให้พริกแกงเนี่ยมันเข้าเข้าไปในเนื้ออูฐนี่อะไร
ผมจะมากินกับ สเต็กผมครับ
ข้าวเหนียว
เออ กูกูฝรั่งแต่กูอยู่ไทยมาสามสิบปีห้าปีแล้ว
อ่า อ่าเดี๋ยวรอให้มันเข้าเนื้อหน่อย เอ้ย เอาเอาเอา บอกแล้ว ว่าแกงไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก อ่า มาพอได้ที่นะครับ อันนี้สำคัญที่สุด
อะไรครับ
สำหรับแกงไทยที่ต้องการกลิ่นดีๆ
ขมิ้นเหรอ
ลูกผักชี
ลูกผักชี
ใช่
เอาเฮ้ยโรยถ้าโรยอ่ะ
อืม อืม ใส่เข้าไปด้วยมันจะได้หอม นี่แล้วผัดเข้าไป อ่ะได้ที่ก็ เอ้ยฟัน
ขอบคุณมากเลยครับ
อืมใส่กะทิเข้าไปนะครับ
กูมียศแล้ว
อ่า หัวกะทิก็ได้หางกะทิก็ได้ถ้าชอบมันมันก็ต้องหัวกะทิ
ผมชอบกินหัวกะทิ
อ่าหัวกะทิ
นี่อะไรนี่มันหัวปะ
หัวหัว
ไม่ค่อยชอบกินหาง
อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปรุงรสเข้าไปหน่อยนึงโดยการ นี่ครับ มะม่วงกวน
เออ
<laughs> น้ำตาลปี๊บไอสัตว์
มะม่วงสุก
ใส่ไปหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับดีดลงไปเขาเรียกว่าดีด
ไม่งั้นมันจะเป็นรสแต่เผ็ดๆอย่างเดียวไม่มีรสชาติใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้มันรวมรสชาติ
อันนี้ผมจะใส่ชูรสลงไปหน่อยหนึ่งช่วยเพิ่ม
มีหน้า
จุลินทรีย์และโตบาซิลัส
ผมไม่มีละ
อ่านี่น้ำปลานะครับ พอ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเวลาปรุงแกงอะไรก็แล้วแต่ค่อยๆใส่ถ้าคุณไม่ได้มีสูตรชั่งตวงวัดอยู่แล้วเนี่ย แนะนำว่าค่อยๆใส่ลงไปแล้วเราเติมเอาเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใส่ไปเยอะแล้วเนี่ย
แล้วถ้า เกินไปแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้
หมด หมดสิทธิ์เพราะแก้แล้วแก้ยาก
แล้วพริกขี้หนูนี่เอามาทำอะไร
เอาไว้โรยหน้า อ่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย ชิมหน่อย อืม <coughs> โอ้ย โอ้ ชนะแน่เลยอ่ะ ใส่น้ำปลานิดนึง อืม อันนี้แหละเอาละ แล้วก็ที่สำคัญนะครับพอตอนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ พริกขี้หนูจริงๆอยากได้เม็ดเล็กกว่านี้นะแต่มันมีแค่นี้ นี่ลูกโดดมันต้องจริงๆแม่งไม่ต้องเด็ดก้านเลยยังได้เลย
อืม
มันจะดูแบบหอมกว่านี้ อ่าไม่เป็นไรเอาเอาเท่าที่มีแล้วก็ ใบกะเพรา ใส่ลงไปด้วยนะครับโรยหน้านะครับผมใช้กะเพราป่า
ดูดูตากล้องดิ
กะเพราเล็ก
ดูหน้าตากล้องดิ
อ่ะแล้วก็ปิดไฟได้เลย จบข่าวเอาถ้วยมา โอเค
โหเนื้อมันนิ่มมากนะ
อืมเฮ้ยอันนี้จับไม่เหนียวอ่ะ
เนื้อนิ่มมาก
อืมนุ่มอันนี้นุ่ม แต่เค็ม มึงแพ้กู <laughs> แต่สวยนะ อ่าย่างออกมาสวยกริลมาสวย อืม นี่คือสเต็ก แม่ง มันเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือน เอ่อ ปลาทูน่า
อืม
เหมือนสเต็กทูน่าสีมันอะสีของเนื้อมันเนี่ยตรงนี้มันมี
อืม
ผังผืดอยู่ด้วยนะที่มันแยกชิ้นไว้
ใช่
อ่ะ แต่ข้าวเหนียว แจกเลย
เดี๋ยวกูสั่งขี้มูกก่อน
ข้าวเหนียวกับ สเต็กอูฐ ไอ้เหี้ยมีแจ่วไว้เนี่ย ดูครับ สเต็กอูฐเจอกับข้าวเหนียวไทย
อืม
สเต็กอูฐอะไรนะอูฐอียิปต์
อูที่มึงเจอข้าวเหนียวลาว
อืม อืม อืมเข้ากันนะ ได้
ไม่เค็ม ไปกินขอบไงตรงนั้น อร่อยว่ะ
เหรอ
ไอ้เนื้อมันดีจริงนะอูฐเนี่ยแปลกว่ะ
นุ่มอ่ะ น่ะ ตากูมั่ง
อ๋อแต่มันมีมันมีกลิ่นนิดนึง กลิ่นมันอูฐ
อ่ะ เอาละ อ่า จัดจานจะดูไม่สวยหน่อยนะครับเพราะว่า ผมไม่ใช่คนที่จัดจานสวยอ่ะ จริงๆมันต้องใส่ ผักไอ้พริกไอ้กะเพราที่หลังนะแต่เมื่อกี้นึกว่าจบแล้ว ก็เลยใส่ไปไม่เป็นไรเอาเลย
ลองนะ อร่อย
อุ้ย ยังไง
แต่มัน
อะไรวะอะไรวะ ฮะ
มันหวานไปนิดนึง
เอาเดี๋ยวลองก่อนดิ
แต่อร่อย
อืม กลางไทยอ่ะ มึงหนีหวานไม่ได้ เพราะว่ามันมีน้ำตาลปี๊บ มันต้องหวานเค็ม
อร่อยดี
เฮ้ยกูชอบ
อร่อยดี
อืม แกงพริก ขี้หนูอูฐ
พริกขี้หนูอูฐ
เออพริกขี้หนูอูฐ โอ้ยอร่อยดี
อร่อยดี
เฮ้ย หาคนมาตัดสินดีกว่า เดี๋ยวหาคนตัดสินใครนะอ่ะมีกรรมการมาตัดสินละ
ค่ะ
คนหนึ่งชื่อน้องน้องวา เคยมาคลิปเราแรกๆตอนสมัยทำเกมนะ
อืม
ในช่อง Anti Hero Thailand เออคอสเพย์อ่ะน้องวาชิมสิคะระหว่างสเต็กอูฐกับ
คอสเพย์คอสเพย์
แกงพริกอูฐอันไหนอร่อยกว่ากัน
โอเค เริ่มที่อันไหนคะพี่
เอ้ยเอามีดทำไมล่ะเออเขาหั่นให้แล้ว
เอาทำไมอะ อันไหนพี่อันนี้เหรอ
มีชี้นำด้วย
ทำไมอ่ะ
อร่อย กินข้าวเหนียวด้วยอร่อย
อันนี้นะ
อ้าวแดกเลยค่ะ เป็นไงรสชาติเป็นไง
คิดแป๊บ มันก็ นิ่มๆดีอะค่ะเนื้อเนื้อนุ่มนะ
นุ่มนะ เออ
แล้วก็ถ้าไม่บอกเป็นเนื้อเลยนะคะ
เนื้ออูฐ
อืมจะไม่รู้เลยนึกว่าเนื้อปกติ
เหรอ แล้วเป็นไงรสชาติรสชาติ
ก็กำลังดีแล้วก็เนื้อไม่สุกไปแล้วก็ ไม่ดิบไป
อ่ะโอเคต่อไป
ไป
เป็นแกงไทยแกงอูฐ อ่ะ
ยังกินไม่หมด
อ่าอ่าเคี้ยวเคี้ยวหมดก่อนเคี้ยวหมด
นุ่มนุ่มนะแต่เคี้ยวยาก
อ่ามันจะนิดนึงมันจะมีผังผืดอยู่
ทั้งมือพี่
เอาน้ำมาก่อนน้ำมาก่อนล้างปากหน่อย เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ล้างปากมึงอะ
ล้างปากหน่อย เออ
ไม่ให้ใครกิน
ใส่หัวไหมวะ จัดใส่หัว อ่ะ
เออ
อืม
อ๋อ
อ่า ทำไมหัวเราะแปลกๆทำไมคะ
สำหรับ อันนี้ ใครทำคะเนี่ย
ไม่ต้องถาม ไม่ต้องรู้
ไม่ต้องรู้อ๋อ
เออถามว่าอร่อยหรือเปล่า
โอเค ก็จริงๆแกงอร่อยพี่เผ็ดชอบ
อืมอืม
แต่เนื้อเนี่ย
ถึงเครื่องถึงเครื่อง
เออถึงเครื่อง
อืม
แต่แบบ เนื้อมันมันเหนียวออกมา
อ่า อ่า
<laughs> แกงอ่ะมันทำกับอะไรมันรสชาติแกงมันก็อร่อย
อื
วันนี้เราทำอูฐเนื้อเป็นอะไรนะครับ
ม อูด
ไม่เนื้อมันเป็นอะไรนะเมื่อกี้
มันแบบเหนียวนิดนึง
เหนียว
อะไรอะพี่
สมัครเล่นอะไรเงี้ย
เอางี้เอางี้ตัดสินระหว่างสเต็กอูฐกับแกงพริกอูฐ อันไหนชนะ
เอางี้ ถ้าเรื่องแกงเนี่ยอันเนี้ยเด็ดมากเผ็ดอร่อยแต่ถ้าตัดสินที่เนื้อเนี่ย ให้ ที่ชูเนื้อเน้นๆอย่างสเต็กดีกว่า
สเต็กชนะเหรอ
ใช่
อ้าวไอ้เหี้ย กูแพ้เหรอ ไอ้สัส
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยไปเรียกตำรวจมาจับกูเลยชัยชนะอยู่นี่
อะไรหรอ
ชัยชนะอยู่นี่
ไอ้สัส
เรียกตำรวจมาจับกูเลย
อ้าวตายแล้ว
เฮียกูโดนทำโทษเหรอ
อืม
ก็
แล้วท่านผู้ชมครับนี่นะครับเขาสนิทกันนะครับผมไม่รู้จักเขากะเอาแบบ เล่นเส้นสายอ่ะ
กูเล่นเส้นสายตรงไหนเฮียนี่เขาตัดสินยุติธรรมแล้ว
ใช่ใช่แบบคืออันนี้จริงๆอร่อยนะแต่ไม่ใช่ไม่อร่อยแต่ว่าแบบ
มันเป็นแกงที่อร่อย
มันเป็นแกงที่อร่อยแต่คือ
แต่แต่อันนี้ผมก็ยอมรับนะว่าแกงมันอร่อยจริง
ใช่อร่อยแกงอร่อยมาก
แต่ว่าเนื้อมันเหนียว
ใช่คือมันอาจจะไม่เหมาะกับการเอามาทำ
ใช่ แสดงว่าผมว่านะ
อันนี้
พี่อย่าทำแกงอร่อยแล้วเพราะแกงมันอร่อยจริง
กูทำแกงอร่อยอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่แล้วอันนี้มันอร่อยมาก
มันเป็นเพราะเนื้อเนี่ยมันต้องเคี่ยวให้นานกว่านี้
ผมว่าผมว่ามันบางไปด้วย
ใช่ไม่บางอะไม่เป็นไรแต่มันต้องเคี่ยวนานกว่านี้รวนรวนต้องนานกว่านี้มันถึงจะเข้าเนื้อผมไม่เป็นไรอันนี้มันเป็น testimonial ของเรา
ใช่
สำหรับการทำเนื้ออูฐครั้งแรกก็ไม่เคยทำมาก่อน
ใช่
เอาเป็นว่าสเตฟานชนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสเตฟานจะทำโทษอะไรผมดีกว่า นะ
อ่ะเรามาลงโทษกันละ อีแก่กินน้ำ
พี่ใหญ่กินน้ำ
ต้องกินน้ำให้หมดเคยเล่นไหมตอนเด็กอ่ะ
เฮ้ยหูกระจอกไอ้เหี้ย
กินให้หมด นี่แต่ของมึงตั้งนี้เพราะตัวมึงใหญ่
เอาเลยดีกว่า
ห้าลิตร
ฮะ
นี่ไงเพราะตัวมึงใหญ่อ่ะ เดี๋ยวเต็มที่เลย อ้าปากไว้ เฮ้ยมันอาบน้ำแล้วอาปากนี่ลบปากหยุดก่อน
เอ้ยไม่ใช่ดูสำลักไอ้เหี้ย
อาปากดีๆดิโอ้โห
อ้าปากแล้วแล้วมันเข้าจมูก อ่ะ ตัดเดี๋ยวคราวหน้าก่อน
กึกกึกกึกเลย เฮ้ย มึงบวชอยู่เหรอ
ไอ้นี่เหรอ เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาจะมอง โอ้ยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวคราวหน้าโดนกูแกล้งมั่งไอ้สัตว์
อิ่มไหม อิ่มปะ อิ่มไหม
มันไม่ได้อิ่มมันเข้าจมูก เหี้ย ไปแล้วแค่นี้แหละ ห่วย